ปะลุง
บ่แพงดอกสี่สิบพันกีบ
อ่ะขอบใจขอบใจแม่ป้า
เออมันนุ่ม
ขอบใจด้วยแม่ป้า
ที่ยัง
อิ่มแล้วบ่บาดนี้
ที่ยัง
น่ะเสือเฮานี่เด้
ที่ซื้อยังให้กิน
ที่ชื่อหมูกระทะ ลูกอีกิน
ตาบัวสิได้
เอ อแซ่บอยู่บ่
แค่
อืมอืม
เพิ่นก็กินไปหลายเติบ
จากมันหนาวเขาเลยนะเขา ลูก
เอองามแม่ใหญ่เอ้ยเฮามักเสื้อตัวนี้นะ
ข้อห้าวยัง
คอมันงามคอมันทันสมัย
ข้อม่นอีก
ยังบ่ทันเมื่อพี่น้องมันมาลองเสื้อ
อืม ข้อม่นมันก็งามแหละอืม
ลองแล้วลองอีกได้พี่น้องเอ้ย
คือแม่เฒ่าเอ้ย
ดีใจได้เสืองาม
โอ้ย
ดีใจหลายบ่
ได้เสืองาม
พ่อเด้อกุ้งนะเจ้าอย่าเอาลงเด้อ ถ้าเจ้าอยากก็จะอ้านี่ของเจ้าเนี่ยกุ้งเนี่ยไปกินนี่
ดีบ่ดีเลยเนี่ยดูดี
คนก็อ่อนเนาะเออเออ
อืมอ่อนเลย
คนก็อ่อนเป็นดิบๆเลยเออ
อืม
ให้ชมราคาแล้วก็จะเอิ้นตัวหาร้อยบาทบ่ ลดให้แม่เคียวสี่ร้อยเนาะแม่เฒ่า
ไม่ได้อยู่บ่มันอ่อนนี่อยู่บ่เสืออ่อน
มี
โอ้ย
มีอยู่
ๆอืม
มันเนี่ยนี่บ่
เพิ่นบ่ได้เลี้ยงแต่อยู่นี่ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเลี้ยงอยู่อั่นครอบครัวอั่นพ่อตุ้ยแม่เฮาอยู่ทางปากเซนำพี่น้อง
มาใส่ให้กัน บ่เป็นยังอีก
เพิ่นฝากเงินมาให้แล้วเราก็โอนส่งต่อไปให้ทางพุ่นกินนำพี่น้องเอ้ยทางพุ่นก็คือสิกินแล้วล่ะพี่น้อง
มันบ่ยากบ่นี้ เออ มันบ่ยากมันเป็นตะหนุ่ง
ทางพุ่นก็เดะคือสิพากันกินสวดๆแล้ว
กินน้ำกันเด้อ
เสือมากแต่ที่กระตุ้น
แหละขอบบุญขอบคุณหลายๆ
นุ่ง
แม่เสือจีนเสือเนี่ย
เออแต่มาแต่นอก
ดีมีแฮงเฮาก็สิกินก่อนพี่น้องมื้อนี้
คนอันอ่อนๆ
กินกันสองสามคน
เอาใส่หน้าตัวหนึ่งเลยนะ
ฮะ
ตัวหนึ่งเลย
เด้น่ะ
อืม อืม
เขาเบิดเท่านี้ตัวยาย
เอาเสือแขนสั้นซื้อนะฮะตัวหนึ่งเลย
เจอแค่สัน
อืม
เฮาหยัดจะได้ทงนำกันได้ไหมคะ ทงนำกัน
มันบ่เห็นมี
ใช่จ้ะ
อืม
โอ้ยอยู่ทงตารางลงไปเอาอีกก่อน
เอาอีก
เออเสือตั้งแต่ซื้อในห้างเอื้อยนะ
อืมอืม
เอื้อยไม่น้อยนะ
อืม
ข้างในก็มอง
อืม
เออ มันอุ่นเลยเนี่ยนี่ใครกว่าไปซ่อนอันสาบอัน
มอง
เพกันลมหันนี่เฮ้ยเย็น
อืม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 
นุ่งไปเฮิงจะอุ่น ซบข่าวสนี้เย็นไปเจาะเดี๋ยวก็เห็นนี่ อืม คนไปไปหาเลือกเอาเนาะ
อืม
มันก็เลือกเอาของง่าย
ปีนี้บริสุทธิ์ตัวหนึ่ง
แม่ เลือกเอา
แต่ละปีก็มาซื้ออันนี้ซื้ออันนี้
เลือกเอาก็ได้ใหม่คือกัน
แต่ละปีฮะก็มาซื้อเสือกันหนาวนี่
อืม โอ้ย
แต่เสือเล่นตัวอยู่พะวงพะเบิ่งอยู่
อืม
เบิ่งครับ
อันคือมันคือบุติดไม่ดี
เด้เสือธรรมดานี่จ้ะ
เบิ่งอาจารย์
จะคำปะ
เบิ่ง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 ไปซุยสิเฮ็ดนี่
จากจะจะขำบ่
อันนี้มันจุ่มมันสุกแล้ว
ล้มอยู่บ่เสือตัวน้อยนะ
ยัง เฮาเมื่อเธอสู้เขาหยิบออกมาแล้วเขาก็ใส่นี่โลด
ไปคือกัน
บ่ปิ้งบ่ปิ้งมันปิ้งยากบ่ปิ้ง
ไปคือกันกับ
ปิ้งกินแต่ตอนอันนี้มันเลย
อืม
สิลวก
ร้านคือเสีย
มันยังเล็กเนี่ยอันว่าพัดนี่
จากเอาออกตัวมันเลยมันแพง
เออ ใส่จานอันหนึ่ง
นี่ครับที่บอกปักตีนปักมือ
เบิ่งหาเลย
หยิบไปนะ
เด็กหน่อยวะ อืม
โอ้เข็มมดได้อันนี้
เอาดู
อืม คือเสืออีคูนบ่
อยากเหมือนเสืออีพูดเนาะ
ลายเดียวกันบ่
ทีเดียวกันอีกแล้วค่ะ
จ้ะ
ลายเดียวกันอีกวะ อืม นั่นแม่นบ่
มียังเข้าพระเอาขัดเนี่ยคือแหลมต่างๆต่างเกิด บอก
โอ้ยลมบ่อันเนี้ย แบบที่บ่เสืออีคูนจ้ะ
เมื่อหาอยากชี้คือการหักคือคือคืออยู่บ่ชื่อคือไม่หมุดกันซื่อๆบ่
เห็นนะ ลายหมู่เดียวกันนี่
บอคนละลายต่างในสีเดียวกัน
ต่างสีเดียวข้อคนละแนวเนาะข้อคนละแนว ข้อของอีกคุณข้อกลม
โอ้ ยอย่ามาแหละใส่กันเนาะคนแหละๆเนาะฟัง
อืม ของอีกคุณนั่นข้อกลม
ยินแต่แม่จับนะแม่
มันบ่ข้อเลย เนี่ย โอ้ฟังมันม่วน
โอ้โห ม่วน
โอ้ยจะเป็นม่วนเนาะ
อืม
อันผู้บ่าวเพิ่นน่ะนะ บัดกินเพิ่นม่วนถ้าได้ผู้บ่าวนะกันนะ มาหาผู้สาวหรือกดปานเต่าเฮ้ย
มากินบ่
มักละเอียดนะ
บ่แล้วคนลาวเฒ่าเหลืองน่ะน้องเฒ่าผู้ใหญ่ก็หมู่บวบน่ะ
โอ้ยเอาไปใส่อีกนั่ง
เออ
มันชุกแล้วมีแต่เลือดออก
บ่แล้วสามสิบปลายเลย
โอ้ อันนี้มันน้ำ
สามสิบหกปียังทันมีเมีย
เออเอาไปใส่ ใส่อีก
ฮัลโหล
เพื่อนก็เฮ็ดแล้วแหละ
จังหน่อย ใส่อีกจังหน่อย
กินและบ่
เอาใส่อีกจังหน่อย
ยัง
มื้อแลง <coughs> อื่นตุสิได้นะบ่ มันสิบ่ไอบ่อีนาง
บ่
ข้าวต้มหายเลย บ่ไอ้ดอกสั่น
โอ้ เอออาหารมาอีกตัวนี้ ตัวไม่เท่านะ
เอาแม่ เดี๋ยวเอาอีกคนตัวหนึ่ง
อ่ะเบิ่งเดี๋ยวหาล้างมือก่อน
เอออยู่วัดผู้บ่เดี๋ยวนี้
ไป
โทรถาม โทรถามแม่ทีเพิ่นกินแล้วบ่หมูกระทะเพิ่นกินแล้วแล้วเพิ่นจะไปจำศีลแล้ว
อ๋อ อืมอืมอืม
จำศีลอยู่วัด
อืมอืม เดี๋ยวจำศีลอยู่วัดก่อน
เพิ่นไปจำศีลอยู่วัด
โอ้ย
เอามายังนี่
คิดถึงกัน
ปฏิทินงาน นี่ค่ะ
ผู้ไปเฮ้ยผู้ประตูวัฒนาละบ่อันน่ะ
เบิ่งเบิ่ง อืม
ประตูวัฒนาละบ่เฮ้ย
อืมลูกเบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกเขา
ลูกบ่ลูกวัฒนาเนาะ
ลูกชายบ่สองคนเนี่ยลูกผู้เดียวเขา อืมลูกชาย
มี
ทั้งแม่ทิพย์ก็กินแล้ว
มี มียิ่งนี่ผู้เดียวผู้ชายกับผู้เดียว
อืม บักกะเด้บักผู้ชายนะ
บักผู้ชายกับลูกมันบ่คือผัวมัน
อืมลูกลูก
เออ มันตีค้ำเป็นเลย
อืมอืม
บักติตู้นี่นะ
อืม
ในห่านว่า
แม่ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าแจ้งอะไร
เออ
ไออี มากินแล้วแม่
เอาเอาสิอิ่ม
อ่ะอ่ะอ่ะ
มาช่วยก็เอาให้เฮา
มาทำอิ่มแล้วบ่
มันเราได้อีก
มาคิ้วแท้คือคิ้วแต่
อีกเช็ค
อืมโอ้ยสีม่วงค่ะน้อยดอกปังๆค่ะเนาะ เอาแต่แย่งจนผ้าแย่งเสืองามนี่เนาะ
แม่
บ่หมอ
สิผ้าล่มเลยเนาะ
เฮ้ยปฏิปฏิทินจะมาเขียว
หืม
จะมาไม่เขียว
ว่าเมื่อกี้เลยนะ
อืมคิ้วเว้ย
หมูเนาะ
เด้มันก็บ่ได้น้อยดอกนั่นนะเนาะ
ปฏิทินปฏิทินนี่คิ้วคือทงยางเฮาหั่นเด้
สีมันเด้
เออสี
สีปฏิทินนะ
เออแม่นอยู่สีสีคิ้ว
สีเข้าเจ้าอันเคลือบสีนะ
เบิ่ง
ตอนนี้ยก
ไอ้เบิ่งลูกล่ะ
อิ่มจะได้ไหมเลย
แน่ยอมแล้วบอก
บอกว่ามันก็เล่นรถบ่เนาะ
กินคนเดียวเหรอจ๊ะ
บ่เลิกดอก
เรื่องเรื่องว่า
อะไรลุง
คือเขาไม่สู้กับโก้แล้วรถใหญ่ด้วย
ที่ไปขาย
มันทุกเขาเตรียม
อืม
หลังจากที่กินหมูกระทะแล้วพี่น้องเราก็ มานั่งพี่น้องเอ้ยกวยยุกิยุกินอน หาบ่อนตั้งก่อนพี่น้อง ขากล้องก็จักอยู่ไส พ่อใหญ่พามก็ไข้พี่น้องนอนคางอยู่โอยๆ คันเลาไข้เลาเป็นจั่งซั้นโลดพี่น้องเลาสิคาง คางเบิดคืนแหล้ว ก่อนอื่น ก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะพี่น้องทาง เมืองนอกพู้นแหละพี่น้องเพิ่นเลี้ยงหมูกระทะเรามื้อนี้ก็เนาะ เพิ่นก็เลี้ยงทางอั่นครอบครัวแม่สาวสุยนำพี่น้อง เลี้ยงทางครอบครัวแม่สาวสุยนำอยู่ทางปากเซเนาะเพิ่นฝากเงินมาเราก็ส่งเงินไปต่อให้แม่เราครอบครัวทางนั้นก็ได้กินพี่น้องเพิ่นก็ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอส่งมาเดี๋ยวเราสิประกอบลง ใน YouTube อยู่ช่อง อยู่ช่องยายเงิงเด้อพี่น้องให้เบิ่ง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะพี่น้องความสุขเล็กๆน้อยๆที่เพิ่นแบ่งเพิ่นปันมาให้ครอบครัวซุมเราเนาะพี่น้องสำว่าสองครอบครัวเพราะว่ามันอยู่คนละบ่อนเนาะ อันนี้สิเป็นครอบครัวแม่ใหญ่เงิง อันนั้นสิเป็นครอบครัวแม่ใหญ่ทิพย์ แต่ก็ครอบครัวเดียวกันหั้นแหละพี่น้อง ต่างแต่ว่าอยู่คนละบ่อนคนละที่ก็ว่าสองครอบครัวเนาะ ผู้เสียงเวียดร้านสร้างยายเขียวม่วนว่าซั้น ศพคือดำแท้เด้อพี่น้องสิท้วงว่าศพดำอีกแล้ว ขอเติมความสวยก่อนนะฮะ บ่มีซ้ำ อย่างมันดอก มื้ออื่นนี่ก็ปีใหม่แล้วเนาะพี่น้อง แนวใดบ่ดีก็ถิ้มไว้อยู่ปีเก่าเนาะพี่น้อง เอาไปแต่แนวดีดีปีใหม่ ปีใหม่มันก็เฮ็ดให้เราเฒ่าไปอีกปีหนึ่งเด้พี่น้องเอ้ย วันเดือนปีหมุนเวียนผ่านไป ตาจนตูบ เห็นทางนั้นมีความสุขเราก็มีความสุขนำพี่น้องเอ้ย ถึงแม้นว่า ถึงแม้นว่าสิบ่ได้อยู่นำกันก็ตามเนาะพี่น้อง แต่ก็ทางนั้นก็ได้กิน ทางนี้ก็ได้กิน เราก็มีความสุขเนาะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายหลายผู้ใหญ่ใจดีก็ได้ ที่เพิ่นซัปพอร์ตมาโดยตลอดเนาะพี่น้อง ที่เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงมาโดยตลอด ขอบบุญขอบคุณหลายหลาย มีแต่ความรักความแพงเราก็ตอบบุญแทนคุณเพิ่นเนาะพี่น้อง ขอบคุณที่เบิ่งที่แยงมาโดยตลอด ที่บ่ถิ้มบ่ปะไปไส เดี๋ยวสิเอาคลิป อั่น ตัวนั้นลง YouTube ให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง ดึกเติบแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มอยากนอนแล้ว หานอนวาบๆอยู่ เสียงตู้ก็แด่นขึ้นว่าซั้นพี่น้อง คนงานแม่ใหญ่เขียวม่วนหงายง่องเลย อีหล้าก็นอน ส่วนพ่อก็ยังบ่ได้มาแต่พู้น แต่ฉาบ อั่น ขัดนะ เพราะว่าเท อั่น เทกันเปื้อนเรือนไว้ ไปเต้นนำเวียดก่อนพี่น้อง ไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ไปนอน สบายดีพี่น้อง ไปอาบน้ำก่อน